เกิดอะไรขึ้นแรชฟอร์ดส่อไม่ได้ย้ายหนีแมนยูฯในตลาดนักเตะฤดูหนาวนี้ เหลือทางเลือกแค่หนึ่งทีมเดลีเมลสื่อดังเมืองผู้ดีรายงานล่าสุดว่ามาคัสแรชฟอร์ดกองหน้าเจ้าปัญหาของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมชั้นนำแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษอาจไม่ได้ย้ายทีมในตลาดนักเตะฤดูหนาวนี้มาคัสแรชฟอร์ดตกเป็นข่าวอย่างต่อเนื่องว่าอาจย้ายทีมด้วยสัญญายืมตัว 6 เดือนจนจบฤดูกาลนี้ หลังจากยังไม่ได้ลงเล่นให้แมนยูฯภายใต้กุนซือรูเบนอโมริมนับตั้งแต่ศึกยูโรปาลีกรอบลีกเฟสนัดที่ 6 ออกไปชนะวิกตอเรียเพอร์เซน2-1 เมื่อวันที่ 12 ธันวาคม แต่ล่าสุดโบรุสเซีย ดอร์ทมุนด์ทีมดังบุนเดสลีกาเยอรมันที่สนใจคว้ามาคัสแรชฟอร์ดมาเป็นตัวแทน ดอนเยนมาเลนที่เพิ่งขายให้แอสตันวิลลาตัดสินใจล้มแผนนี้แล้ว เนื่องจากไม่มีกำลังจ่ายค่าเหนื่อยที่สูงถึงสัปดาห์ละ 315,000 ปอนด์ 13.5 ล้านบาท ได้ แม้จะไม่ต้องจ่ายทั้งหมดก็ตาม ขณะที่มาคัสแรชฟอร์ดก็หมดสิทธิ์ย้ายไปเอซีมิลานอีกหนึ่งทีม เนื่องจากเพิ่งบรรลุข้อตกลงยืมตัวไควอลเกอร์ 6 เดือน พ่วงออปชั่นซื้อขาดจากแมนเชสเตอร์ซิตี้ซึ่งกฎใหม่ของกัลโช่เซเรียอาอิตาลี อนุญาตให้แต่ละทีมเซ็นสัญญากับนักเตะอังกฤษได้แค่ปีละหนึ่งคนเท่านั้นทำให้ตอนนี้มาคัสแรชฟอร์ดเหลือเพียงทางเลือกเดียวคือบาร์เซโลนาที่เอเย่นส่วนตัวกำลังเจรจาอยู่ แต่ยักษ์ใหญ่ลาลีกาสเปนก็มีปัญหาการเงินที่ตึงมือเช่นกัน ซึ่งต้องรอลุ้นให้เจ้าบุญทุ่มปล่อยผู้เล่นออกไปก่อน จึงจะสามารถเสริมทัพได้ในตลาดรอบนี้ อย่างไรก็ตามดีลย้ายไปโคโมในศึกกัลโช่เซเรียอาอิตาลีของเอริกกาเซียได้ล่มไปแล้ว หลังจากเจ้าตัวตัดสินใจอยู่ต่อ ซึ่งก็ต้องไปลุ้นให้บาร์เซโลนาปล่อยอันซูฟาติออกไปให้ได้ก่อนเท่านั้น จึงจะสามารถคว้ามาคัสแรชฟอร์ดจากแมนยูฯได้